อ่าครับวันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นใหม่นะครับ ผมซื้อหุ่น ดี โอ ซี มาสองตัวครับ หุ่นตัวนี้มีข้อดีคือว่าเออจะสามารถติดอาวุธปานกลางได้ เอ่อได้สี่ช่องนะครับ แต่ข้อเสียคือว่าไม่ทนนะครับ โดนยิงแป๊บเดียวนี่คือปืนหลุดนะครับ อ่าเราจะมาดูกันนะครับ เอ่อก่อนหน้านี้ผมอัพอยู่ที่เอ่อระดับหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยทนแล้วครับโดนยิงแป๊บเดียวนี่คือปืนหลุดมาเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวเลขที่ดีที่สุดตอนนี้ผมคือผมอัพแปด ลองเข้าเกมดูนะครับ ในขณะที่ผมอัพหนึ่งเนี่ย การสลับปืนจะค่อนข้างช้ามากครับ แต่พออัพแปดเนี่ยโอเคแล้วครับ อาวุธที่ผมแนะนำคือน่าจะเป็นอาวุธที่ยิงระยะไกลครับ ถ้าระยะใกล้หรือว่าระยะบวกเนี่ยไม่แนะนำครับ อัพอัพระยะแปดเนี่ย อัพระดับแปดเนี่ยจะสามารถแบบ เอ่อทำให้หุ่นวิ่งไวขึ้นครับ แล้วการสลับปืนเร็วขึ้นเห็นไหมครับ ข้อดีคือว่าสลับปืนเร็วขึ้นเห็นไหมครับ เหมาะกับการจุดสัญญาณ เอ่อแล้วก็ เหมือนแต่ต้องเวลาบุกต้องไปเป็นกลุ่มนะครับ อาจจะต้องซุ่มก่อนนะครับช่วงนี้ สองตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะประมาณสามพัน สามพันห้าห้าสิบ ตัวนี้ ก่อนที่จะบวกเนี่ยต้องหาดูพวกก่อนนะครับ พวกไปทางไหนเราต้องไปทางนั้น แนะนำให้ตามหลังหุ่นหนักครับ สังเกตดูนะครับว่าอาวุธกลางเนี่ย ถ้ารีโหลดได้ไวเนี่ย จะได้เปรียบ แต่ว่าอย่าเดียวๆนะครับ ถ้าเดียวๆนี่คือตายนะครับ เปลี่ยนไวมากครับอาวุธ หุ่นหนักนี่มาทีเดียวนี่คือ คือแบบสิ้นชีพเลยครับ เนี่ยครับ ข้อดีคือตรงนี้ครับ เมื่อ กระสุนหมดแล้วให้หลบนะครับ อย่าบวกหรืออย่ายืน ข้อดีคือแทบไม่ต้องรีโหลดเลยครับ ดูข้อเสียนะครับ เห็นไหมครับว่าปืนจะหลุดง่ายมาก นี่คือข้อเสียที่มีอยู่ของของด็อกครับ เห็นไหมครับ หุ่นใหญ่ๆนี่คือตายได้ทีเดียวเลย ครับเกือบหมดหลอดครับ ฝั่งตรงข้ามนี่เกือบตายหมดนะครับ สังเกตดู พลังของฝั่งตรงข้ามนะครับ เกือบหมดนะครับ เมื่อไม่มีการ reload เนี่ย หรือว่าการ reload เอ่อไวกว่าตัวอื่นเนี่ย ก็เราก็จะได้เปรียบเรื่องการยิงนะครับ แต่ข้อเสียก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ ถ้าเจอหุ่นที่มีปืนสี่กระบอกเนี่ย เราก็จะตายด้วยความรวดเร็วครับ เจอจอจออย่างนี้นี่ หลุดหมดนะครับ โอ้ชนะครับ อืม ห้าทองด้วยครับ ใช้ได้นะครับ นี่คือแค่ขนาดมีสองตัวเนี่ย โอเคครับ ขอจบการรีวิว เท่านี้แหละครับ